สวัสดีค่ะ FC ทุกทุกท่าน ยายจีขอสวัสดีด้วยจ้า เช้าวันที่ 27 นะจ๊ะ เป็นอย่างไรเนาะพี่น้อง มีโชคนำ อ.ต้อยอยู่บ่จ้า ฮานอย ฮานอย อ.ต้อยเพิ่นสายวิ่งเด้อจ้า สายวิ่ง ได้เงินทุกมื้อเด้อจ้า ได้ตังค์ทุกวัน เข้าทุกมื้อจ้า อ.ต้อยนะสายวิ่งรูดนะ แต่เฉพาะวิ่งนะจ้ะ บอกได้เลยว่า เข้าทุกวันเด้อจ้า แต่กะจับสองตัวเนาะจ้ะ เจาะสองตัว อาจารย์ต้อยเพิ่นกะเข้าเด้อจ้า ตรงๆ ก็จะมีเนาะจ้ะ เมื่อวานนี้ อ.ต้อย วันที่ 26 ฮานอย อ.ต้อยให้ 6 กับ 7 เด้อจ้ะ วิ่งรูด จับคู่บนล่าง 51 61 71 52 62 73 เฉพาะกิจ อ.ต้อยเพิ่นให้เล่นสี่น้อยเด้อจ้ะ เฉพาะกิจ สายวิ่งนะคะ เข้า 6 จ้า 618 35 นะคะ พิเศษหลุดไป ปกติเด้อจ้า วิ่ง ถ้าวิ่งนะ ได้ 6 บนนะคะ ออก 619 ล่างออก 86 ได้ 6 อีกแล้วจ้ะ สามเด้งเด้อจ้า แล้วมาวี มาวีก็ได้ 51 551 42 เห็นบ่จ้ะ เข้า 51 เต็มเต็มตรงตรงๆ เลยจ้า พี่น้องอย่าลืมเด้อ สูตรใหม่อาจารย์ต้อยเนี่ยเข้าดีเด้อจ้ะ อาจารย์ต้อยให้เล่นสี่น้อย เข้าดีเลยจ้ะ เข้าดีมากๆ เลย รู้สึกจะเป็น 11 วันติดๆ แล้วจ้ะ สายวิ่งรูดนะคะ สายวิ่ง ให้บอกว่าสายวิ่งก็แล้วกันจ้ะ ถ้าพี่น้องมักวิ่งเด้อจ้ะ วิ่งเอาเด้อพี่น้อง แต่ถ้าตัวเจาะอาจารย์ต้อยก็มีหลุดมีเข้าแบบนี้นะจ้ะ อาจารย์เพิ่นกะเจาะมาแบบตามสูตรเด้อจ้ะ บางวันเพิ่นกะเข้าตรงๆ บางวันเพิ่นกะเข้ากลับจังซี้นะจ้ะ บางวันก็หลุดไปจ้ะ แต่ส่วนมากเพิ่นกะสายวิ่งเพิ่น โอ้โหย ทุกวันเลยจ้า ถ้าพี่น้องอยากมีเงินใช้กะวิ่งเด้อจ้ะเด้อ ไม่พลาดเลยจ้า จ้า ก่อนจะดูคลิปของวันที่ 27 เนาะจ้ะเนาะ คลิปใหม่ของ อ.ต้อยส่งมาให้แล้วจ้ะ ยายจีขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจีในเด้อจ้ะ เพื่อเป็นสะพานบุญให้ FC ท่านอื่นๆ เป็นการมองเห็นทางช่องเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็ถ้าโทร สมมติว่าโทรหา อ.ต้อย ก็ให้บอกกันเด้อจ้ะว่าดูจากช่องไหน ถ้าดูจากช่องชะตายายจีก็บอกอยู่จากช่องชะตายายจีในเด้อจ้ะ เพื่ออาจารย์เพิ่นจะได้รู้ว่า อ๋อ FC ที่ดูจากช่องชะตายายจีก็โทรหาอยู่แบบนี้นะจ้ะ มีอะไรก็คอมเมนต์มาด้วยจ้า ยายจิอ่าน แต่ยายจิถ้าไม่ได้ตอบยายจิก็จะตอบ เวลาลงคลิปแบบนี้แหละยายจิก็จะตอบให้นะคะ จ้าเตรียมแคปหน้าจอได้จ้า จะลงให้ใหม่เลยนะคะ ของวันที่ 27นะจ๊ะ เตรียมแคปหน้าจอได้จ้า ดูดีๆตามแล้วจะมีของดีให้เห็นนะจ๊ะ วันนี้อากาศดีเนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้อง สีเย็นๆจักหน่อยรู้สึกว่า แดดออกมาแล้วแต่ก็มีอากาศมีลมเนาะจ้ะมื้อนี้ คือสิไข้แน่จักหน่อยอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฮานอย 27 มีค 2567 อ.ต้อย นำโชค นำโชคนะคะ ไหนดูก่อนดูก่อนว่าจะจิเป็นตรงไหนเมื่อกี้นี่อ.ต้อยนำโชค เดี๋ยวยายจิจะบอกใหม่เด้อจ้ะว่าสูตรใหม่เพิ่นเด้อจ้ะอ.ต้อยนำโชค สูตรใหม่ เพิ่นทำสูตรใหม่ขึ้นมาเด้อจ้ะค้นคว้าใหม่ เด้อจ้ะสูตรใหม่ เดินดี เข้า11วัน ติดแล้วเด้อจ้ะ11วันติดแล้วนะจ๊ะ11วันติดแล้วจ้า เดี๋ยววงกลมให้พี่น้องก่อนเดี๋ยวพี่น้องจะบ่เห็นชัดเนาะจ้ะจะได้เข้าใจเนาะพี่น้อง มัดรวมแล้วก็11วันติดแล้วก็มัดรวมเลย มัดรวมเล่นมัดรวม4นอย4นอย นะครับ เล่น4นอยเลยนะครับ พี่น้อง จ้าจะวงกลมให้เด้อพี่น้อง จะเบิ่งบ่สับสนเนาะจ้า สายวิ่งรูด สายวิ่งรูดวันนี้อ.ต้อยให้0 0 0บนล่าง เดี๋ยวยายจิจะวงกลมเอาเด้อจ้าบานี้ เวลานี้ คลิปนี้ยายจิจะวงกลมให้ตลอดเด้อจ้าตัวเด่นตัวรองเดี๋ยวยายจิจะวงเอาเด้อจ้าจะบ่ขีดคืออาจารย์เพิ่นเด้อจ้าเพราะยายจิ ไม่มีปากกาหลายสีนะจ๊ะ ก็เลยต้องวงเอาเด้อจ้า จับคู่เด่น เด่นก็มี50 05 40กลับเอาเด้อจ้ะพี่น้อง กลับเอาเด้อ คู่เด่นเด้อจีจะวงให้เด้อจ้ะ เด่นเด่นก็ต้องเป็นสีแดงนะจ๊ะ คู่เด่นนะจ๊ะ คู่รอง คู่รองเด้อจ้านี่ กลับเด้อจ้ะพี่น้อง คู่รอง00 61 16อันนี้ถ้าคู่รองเด้อยายจีจะ ขีดเส้นใต้เด้อจ้ะ ถ้าคู่รอง ยายจีบ่วงเด้อจ้ะ จ้า ยายจิก็เขียนตามอาจารย์เพิ่นเด้อจ้า ให้ FC อ่านเอาเด้อจ้าว่าคลิปของอาจารย์เพิ่น เพิ่นเว้าหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะ ยายจิกะได้บอกบุญเนาะจ้ะเนาะ เป็นสายบุญด้วยนะคะ FC มีน้ำใจก็บอกบุญนะคะ ฮานอย อ.ต้อยนะคะ ให้เป็นแค่แนวทาง FC กับพิจารณาเด้อจ้ะ ถ้า FC ท่านใดใจถึงสายวิ่ง วิ่งเลยจ้ะ ได้เงินแน่นอนนะคะ อ.ต้อยเข้าทุกวันเลยจ้ะ จะเป็น 11 วันติดแล้ว อาจารย์เป็นทำสถิติไว้เนาะจ้ะ มัดรวมสี่นอยเลยนะครับ สายวิ่งรูด 0 จับคู่บนล่างนะคะ ตัวเด่นก็ 50 05 40 ตัวรอง 00 61 16 ซื้อแล้วรอรับตังค์ได้นะคะ ได้เลยค่ะ FC ใจดีมีน้ำใจแบ่งปันด้วยนะครับ เบอร์โทร อ.ต้อยเนาะจ้า เบอร์โทร อ.ต้อยนะจ๊ะ FC ทุกท่านถ้าเป็น FC ของ อ.ต้อยก็มีเบอร์ทุกท่านอยู่แล้วค่ะ แต่ยายจิก็ลงให้เป็นประจำนะจ๊ะ ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณ อ.ต้อยนะคะ ที่ลงแนวทางให้ยายจิจ้า ส่งมาให้ยายจิลงแนวทางในช่องสไตล์ยายจินะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีนะคะ วันนี้วันที่ 27 ทั้งลาวด้วยนะคะ เลื่อนดูเลยจ้า ลาว อ.ต้อยก็ลงให้เรียบร้อยแล้วจ้า สวัสดีจ้า